โรงเรียนแสงแห่งความหวัง ตำบลหนองคู อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาผู้มีอาการทางจิตจากยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ระยะที่สอง โดยการนำของนายกิติพันธ์ จันทร์สุข นายอำเภอบ้านแท่น ประธานโครงการ และนายอภิเชษฐ์ เหล่าภักดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยแพทย์หญิงณภัสวรรณ ชนะพาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแท่น นายพีรยศ ย่อมสูงเนิน สาธารณสุขอำเภอบ้านแท่น ร่วมกับภาคีเครือข่ายอำเภอบ้านแท่นทุกภาคส่วน โดยในกิจกรรมมีการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน กลุ่มเป้าหมายผู้ป่วยจากยาเสพติด และผู้ที่เกี่ยวข้องในงานด้านการบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
ซึ่งมีภาคีเครือข่าย ร่วมวางแผนการลงพื้นที่ และติดตามเยี่ยมให้กำลังใจ ติดตามการกินยา ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากยาเสพติด ในพื้นที่ตำบลหนองคูทั้ง สิบ หมู่บ้าน จำนวน เก้าสิบสี่ ราย ก่อเกิดเป็นกลุ่มพิทักษ์รักจิต จำนวน สิบ กลุ่มดูแล สิบ ห้องเรียน ในพื้นที่ สิบ หมู่บ้านของตำบลหนองคู
ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เราเลือกได้
โรงเรียนแสงแห่งความหวัง ตำบลหนองคู มีนวัตกรรมบุตรบุญธรรม ตามสโลแกนที่ว่ามีแม่เป็นอสม มีพ่อเป็นผู้นำ มีเครือญาติเป็นหมอ ตำรวจ และอบต.ร่วมกันดูแลอย่างต่อเนื่อง
เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรั ทา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ